วันนี้นะครับเราก็มาทำกิจกรรมนะครับ โครงการจิตอาสา csr นะครับที่โรงเรียนบ้านจ้าวหลาวครับผมจังหวัดจันทบุรีครับผม ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับผมหลักๆของเราเนี่ยแบ่งประมาณ 3 อย่างครับผมอย่างแรกก็คือเราจะมาทาสีรั้วครับผมแล้วก็สีของผนังนะครับให้กับทางอาคารเรียนที่โรงเรียนบ้านจ้าวหลาวจังหวัดจันทบุรีครับผมอย่างที่ 2 ก็คือเรามามอบอุปกรณ์การเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นดินสอหรือว่าสมุดให้กับทางของโรงเรียนครับผมและอย่างที่3อย่างสุดท้ายครับผมเรามอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านจ้าวหลาวด้วยครับผม
สำหรับโรงเรียนบ้านจ้าวหลาวนะครับก็เด็กๆนะฮะมี 90 กว่าคนเนี่ยบางคนนะครับที่เขาได้มาอยู่ที่นี่เนี่ย เราต้องการสิ่งที่พี่ๆเขาเข้ามาเติมเต็มให้กับโรงเรียนนะครับซึ่งวันนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นะครับที่ได้มอบโอกาสให้กับเด็กๆรู้สึกดีใจนะครับอย่างยิ่งนะครับก็ในนามของตัวแทนคณะครูและผู้บริหารนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะวิทยาลัยพงษ์สวัสดิ์เป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ก็ฝากถึงน้องๆเด็กๆนะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ อยากเข้ามาเรียนในส่วนของสาขาการท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวอย่างที่แจ้งไปทุกๆคลิปเลยนะคะ ไม่ได้เรียนแค่การท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะเรามีในส่วนของการเรียนโรงแรมนะคะ เรียนการบินด้วยนะคะ แล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆ ทัศนศึกษานะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ ก็มาสมัครได้เลยค่ะ